สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านที่มักการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับ มื้อนี้มาแต่ต่อนกแล้วก็สิทำการเอานกไปส่งเพิ่นครับ มื้อนี้มีอยู่สองหม่องครับ มื้อนี้สิส่งให้เพิ่น สิเช็คความพร้อมของนกแล้วครับเด้อ มีตัวใดแน่มื้อนี้สิส่ง เดี๋ยวผมสิเปิดกล้องให้อาจารย์ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามีตัวใดที่ผมสิส่งไปมื้อนี้ สักครู่ครับ เดี๋ยวกลับหน้ากล้องก่อน มาเบิ่งกันเลยครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนกเดือนหนึ่ง อายุเดือนนิดๆ นี่ละ สิส่งไปทางขอนแก่นครับตัวนี้ จากนั้นก็จะเป็นนกเฉลย นกเสียงใหญ่ตัวไอ้ที่ได้มื้อนั้นแหละครับ คู่แปลกๆ นั่นละตัวหนึ่ง แล้วก็นกเฉลยอีกเสียงกลางไปใหญ่เพิ่นอีกสองตัว เป็นสามตัว นกเฉลย มื้อนี้สิส่งนกอยู่สี่ตัวครับให้อาจารย์ นกก็ยังมีเหลือๆ อยู่เด้อครับเด้อ ผู้นกจับขึ้นกรง นกฝึกนกนะครับ เป็นหงอยๆ เหงาๆ นกก็ได้ครับ มันหนาวครับ บ้านผมลมเข้า เดี๋ยวสิจับไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวนกต่อผมไปใส่ ย้านเพิ่นว่า โอ้ย เปลี่ยนตัวใหม่แล้วละมา บอกว่า เดี๋ยวเทียบให้เบิ่งก่อน เอามาเบิ่งกันครับ ตัวจริงและตัวปลอม นกจะเป็นตัวนี้นะครับเด้อ สิส่งให้เพิ่นมื้อนี้นะ นกเดือนเดียวผมเนาะ ตัวจริง 100% ครับ บ่มีย้อมแมวครับ จริงคือจริง เท็จคือเท็จ เอาเบิ่งก่อนครับ เบิ่งเหิงก่อนครับ ก่อนจะทำการส่งให้เพิ่น ว่าสมบูรณ์บ่ นกหงอยนกเหงาอยู่บ่ เดือนเศษๆ อีหลีเด้อครับ ตัวนี้บ่ตั๋วครับ ป่านี่ขึ้นเร็วเกือบทุกตัวครับ พิเศษเนี่ยตัวนี้แหละ ขึ้นเร็วกว่าหมู่เลย นกก็เดี๋ยวสิปล่อยให้มันลิ่งให้เบิ่งครับ ย้านเพิ่นบ่เชื่อแล้วสิให้เบิ่งรอยตำหนิตำเตียนของมัน มันมีหม่องใดเป็นตำหนิบ่ตำหนิก็ได้ครับ ก่อนสิส่งครับ ภาพใหม่เด้ออาจารย์เด้อ บ่แม่นภาพเก่าเด้อ สิส่งให้เพิ่นมื้อแลงครับ เช็คนกก่อน นกสมบูรณ์ครับ แบบอาจารย์ได้แบบนี้ผมก็หาให้บ่ได้แหละ หนึ่งในหมื่นได้ หนึ่งในหมื่นเลยแหละ ผมว่าเถอะ ก่อนสิส่งครับ เทสให้เบิ่งก่อน ย้านเพิ่นบ่เชื่อครับ แข็งแรงดีครับ นกก็ได้ ผมก็เสียดายอยู่ แบ่งปัน เพราะผมมักสายดิน นกก็ของแท้เลยครับเด้อ ผมว่าก็ถือว่าบ่แคะปานใดนกก็ได้ หน้าตาเด้อครับเด้อนี่ สิมีรอยตำหนิอยู่นิดๆ ครับ หางก็หัก หางบ่มี แล้วก็ในขี้ซบก็เป็นมีรอยตำหนิอยู่นิดๆ ครับ เพราะว่ามันตำกับกรงครับ ถือว่าบ่แคะปานใด ได้เดือนปลายๆ ขนป่ายังบ่ได้ออกอยู่นะครับ เบิ่งไม้เบิ่งนกเฉลยครับผม ยังพอมีแบ่งอยู่เด้ออาจารย์เด้อ นกเฉลยก็ได้ จับออกไปมื้อนี้ก็สักสามตัวก็ยังสิเหลือหลายอยู่นะครับ ตัวนี้นี่เป็นนกผมสิไว้เลี้ยงเองครับอันนี้ ตัวนี้ก็ติดจองแล้วครับ ตัวนี้เพิ่นส่งเงินมาให้แล้ว เหลือแต่ถ้าส่งนกให้เพิ่นครับ รอมื้อมันครับตัวนี้ อ่าง 7 ค่ำครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้นกของผมเอาไว้เลี้ยงเอง หนุนอ่างทุกยกครับตัวนี้ แม่พันธุ์ของผมอันนี้ นกต่อมาได้เมื่อเช้านี้ครับนี่ เสียงใหญ่เด้อครับ ตัวนี้ก็ได้ มื้อแลงสิลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งอัน ลูกนกก็ยังมีอยู่เด้อครับเด้อ ลูกนกครับผม ยังพอได้แบ่งออกมาใหม่ก็มีครับ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งนะครับเด้อ ตัวออกมาใหม่ก็ได้ ปล่อยมันหลิ้นกันอยู่หั่นละนกนะครับ ลูกนกครับนี่ ตัวนี้นี่ ลูกบักรีเทิร์นครับ อายุเขาก็ได้ 6-7 มื้อครับ 5-6 มื้อวันนี้ มื้อนี้จักวันที่พี่สังบ่จัก มันออกมาวันที่ 30 ครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะออกวันที่ 28 ตัวนี้ออกมาประมาณวันที่ 28 ครับ ตัวนี้สิเป็นแม่มาเลร้อย พ่อสิเป็นป่าร้อยครับ ตัวนี้ โอ้ ตก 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 โอ้ ตีนเหนียวครับ บ่ตกง่าย นกก็ได้ สีผิดกันอยู่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากเอาไปป้อนครับ โทรมาได้ครับ ข้างนี้นี่ ตัวแดงๆ นี่สิเป็นมาเลร้อยครับ ตัวนี้ที่พ่อป่า แม่มาเลครับ ตัวดำๆ ตัวใหญ่ๆ นี่ ใหญ่ครับ นก ตัวนี้ได้นำหลังอยู่ประมาณ 2 มื้อครับ ตัวนี้ก่อนมื้อหนึ่ง สุดท้ายมันก็ขันคู่หมดแล้วครับ ตัวนี้นี่ เป็นลูกตัวที่สองของบักรีเทิร์นครับ ตัวนี้ แต่เป็นแม่ใหม่ครับ ตัวนี้ เอา ลูกนกมัน เดี๋ยวพอก่อน ออกมาเมื่อวันที่ไหน วันที่ 1 ที่ 2 กะตัวหนึ่งครับ ออกมา วันที่ 1 ที่ 2 ก็ออกมากับตัวหนึ่ง ยังอยู่นำแม่ มันยังน้อยๆ อยู่เลย ได้ 2-3 มื้อ 3 มื้อ บางเนี่ย สองสาม สามสี่มื้อ ลูกนกก็ยังพอมีแบ่งนะอาจารย์เด้อ ผู้ใดติว่าแพงก็ผ่านครับ นกก็ได้ ผมให้เบิ่ง เอ้า อันนี้ลูกพ่อป่าเด้อครับเด้อ แม่มาเลอันนี้ นก 2 เดือนเศษๆ ครับตัวนี้ น้องมันอยู่นำอาจารย์บุตรครับ น้องมัน ตัวนี้นี่ 4 เดือนครับตัวนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็นอ้ายสุดแรกของนกอาจารย์บุตร เอาเร็วครับเร็ว 2 เดือนกว่าๆ อันนี้ก็ทีแรกเพิ่นว่าสิเอาชุดนี้แหละทีแรก เป็นชุดที่สามของพ่อป่าแม่มาเลนี่ เอาเร็วครับเร็ว เร็ว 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 คูเร็ว เร็ว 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 มีเป็นคู่ครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็อยู่นี่ครับ นกสองตัวนี้คือกันเลย ฮู้ทุกตัวครับ นกผมอะ คือเหียแท้ เพิ่นสิว่าอะไร มันตื่นกล้องครับ จับลิ้นได้ อันนี้ลูกบัก ปตท. นะครับเด้อนี่ แม่มาเล พ่อมาเลครับ อันนี้ก็ลูกบัก ปตท. กันครับ ชุดสุดท้ายที่ผมจกออกมา ผมบ่ผสมอีก มันได้หลายตัว อันนี้ลูกบัก ปตท. ทั้งหมดครับ บ่แม่นแต่ตัวนี้ เออ ตัวนี้แม่นครับ ตัวนี้ก็แม่น แม่นบ่ จำผิดแล้วนี่ ชุดนี้นกป่าครับ พ่อป่า พ่อป่าครับอันนี้ ตัวนั้นมาเลนะครับ มาเลเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 เหลืออยู่ 13 ตัวครับ 13 14 15 ตัว กับตัวน้อยๆ นี้อีก 16 17 18 เหลืออยู่ประมาณ 18 ตัวครับ มาเบิ่ง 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 อันนี้ก็นก 2 เดือน คู่แล้วครับ มีเสียงแล้วตอนนี้ ลูกบัก ปตท. ครับ นี่ก็ได้ ตัวนี้นี่จะเป็นชุดแรกของบัก ปตท. แล้วครับ ตัวนี้ อายุ 4 เดือน 4 เดือนแต่เสร็จอีกบ่กี่เดือนนี่ก็ได้ออกฝึกเลย ได้ลงดินแล้วเนี่ย ได้ฝึกแล้ว เอาเลยครับ เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว ย้านกล้องไปเลย อ้าว คู่แล้ว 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 บ่ มันย้านกล้อง มันย้านแล้วบัดนี้ แม่จะเป็นโผนเด้อครับเด้อ มันจะมีสองแม่อยู่นี่ แม่นี้ผมผสมไว้อยู่สองชุด แม่นี่เป็นโผน โยนคู่ โผนคู่ พ่อก็ส่ำนั้นแหละ เล่น บ่เล่นแล้วว่าย่างวนคู่ธรรมดา บางเทื่อก็วน บางเทื่อก็บ่วน แล้วแต่อารมณ์ กับตัวนี้นี่แม่เดียวกันครับ กับบักตัวเมื่อกี้เนี่ย แต่คนละพ่อซื่อ อันนี้เป็นพ่อป่าครับ เอ้า ครับ เร็ว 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 นก 2 เดือนเศษๆ ครับตัวนี้ เร็ว เร็ว ลูกตัวแรกของนกป่าผม น้องล่าสุดก็อยู่นำกับอาจารย์นะพู้นแหละ บ่ อันตัวนั้นยังบ่แม่นล่าสุด ตัวล่าสุดยังนี่ยังไว้มันอยู่ในกล่องนี่ ยังออกมาอันเกลือหัวอาหารฮอดจำหลงผิดหลงถูกแล้วนก มีพอได้แบ่งอยู่ครับผม นกก็ได้ เพิ่นว่ามันเป็นได้ ลูกอันผสมนกป่ามันเป็นได หายอยู่บ่ หายคือกันครับ เบิ่งโลดบ่เชื่อนี่ เร็วครับเร็ว แล้วก็ตบปุ๊ ดุเดือดคือกันครับ เอ้า เร็ว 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 เดี๋ยวผมติดตั้งกล้องให้เบิ่งแม่พันธุ์นะครับเด้อ แม่ที่ผมเพาะไว้เนี่ย ให้เบิ่งแม่มันบัดนี้ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ผมนะครับเด้อ ที่ผมผสม ฟังเสียงเอาครับ ฟังเอาคารมก็ได้ ตัวตุ้มเหลี่ยมนี่ละ ให้ฟังคารมไปข้างๆ ก่อน เดี๋ยวให้ฟังเสียงขันโยนครับ มันจะเป็นสองกุ๊กครับ มีกุ๊กหนึ่งระหว่างสองสามค่ำนี่แหละครับ เสียงขันโยนก็จะประมาณนี้แหละครับ บางเทื่อก็มีกุ๊กหนึ่ง ส่วนมากก็จะเป็นสองกุ๊กมาหลายๆ นกใหม่นะครับ เน้นว่าเป็นนกใหม่ได้ นกเดือนเดียวได้เดือนนิดๆ หว่าง 10 มื้อนี่แหละ ประมาณนี้แหละ บ่แม่นได้เอาไปฮอดแล้วต่อแล้วนะอาจารย์เด้ย คันต่อเลยผมบ่รับประกันได้ มันนกใหม่ครับ บ่ย้านเลยนกมาลีผมเบิ่ง นกมาลีผมเฮ็ดใส่มันก็เซยผม ป่า 100% ครับผม แข็งแรงสมบูรณ์ ทำการจับนกเข้ากล่องครับ นกเชลยนะครับเด้อ ตัวนี้หมายเลข 066 ครับ เสียงกลางไปใหญ่ครับตัวนี้ นกโตใหญ่ สมบูรณ์ครับ เข้ากล่องครับ สิหลุด ตัวนี้ 095 ครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ นกตัวใหญ่ครับ สมบูรณ์ครับ เข้าแล้วครับ ตัวนี้ 071 เสียงกลางขึ้นไปใหญ่คือกันครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ เสียงกลางไปใหญ่ กินข้าวแล้วครับ นกก็ได้ นะ เข้ากล้อง นครปฐมเลยครับเด้อ ตัวนี้ นกเชลยสามตัว มีเสียงใหญ่ตัวหนึ่ง เสียงกลางไปหาใหญ่สองตัวครับ มีคารมทุกตัวครับ นกครับ นกใหม่ทั้งนั้นครับ เบิ่งตัวนกครับ ก่อนที่ส่งครับ สมบูรณ์ครับ นกเดือนหนึ่งนะครับ ได้แบบนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งโตเด้อครับเด้อ โตที่ว่านั้นมีตำหนิอยู่ในจมูกนิดหนึ่งครับ ดังมาบ่เป็นหยังครับ มันชนกรงนิดเดียวครับ อายุเดือนประมาณ 10 กว่ามื้อ เบิ่งแข้งขาเด้อครับเด้อ โตตน บางเทื่อเห็นก็เห็นบ่คักดอกตัวนี้ มีหมายเลขพร้อมได้ครับ หมายเลข 18 ครับตัวนี้ 018 ยังเป็นนกเฉลยผมอยู่ได้นี่ นกตัวนี้ ตัวใหญ่ครับ นก กำจะเต็มกำเลยครับ คามดากนี่ โอ้ย สุดยอด ดำปื้อๆ ครับ นกงามครับ นกตัวใหญ่ สมบูรณ์แข็งแรงครับ ย้ายบ้านครับ ไปอยู่ขอนแก่นตัวนี้ เอาเข้าไปละ ไปค้ำไปคูนเขาได้บัดนี้ ตัวใหญ่คักครับตัวนี้ อายุหาก็ได้เดือนเศษเลยครับเด้อ เดี๋ยวพาไปต่อมันเลย มันหลิ้นเร็วซื่อๆ ดอกนก อายุมันบ่ได้ครับ เข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บัดนี้ไปท่าเบิ่ง ไปขึ้นรถเลยครับบัดนี้ แล้วแล้ว แพ็คกล่องก็ได้ หรือย้านอันบ่เชื่อมั่นบ่ ใส่อันนี้ติดซะก่อนซะ เดี๋ยวสิเว้า ว้าย คือบ่เห็นติด ไปเอาตัวใหม่ให้นะมา ผมติดซะก่อน ติดซะก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เชื่อ เดี๋ยวสิว่าคือบ่เห็นตอนติด เห็นสะพาด เขาคือบ่เห็นตอนติดใน อย่างกระหงเทปใส จับตัวใหม่ให้ละมา พอแล้ว ตายแล้ว แท้ของแท้ของแท้ บ่มีก๊อก ของมันหาได้ อาจจะบ่คือกัน 100% แต่ก็มันก็ใกล้เคียงครับ ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในหมื่น และหนึ่งในพัน คือแนวใดก็บ่จัก หรืออาจสิมีตัวที่มันเก่งกว่านี้อีกก็บ่จัก ผมก็ได้ เรียบร้อยเลยครับเด้อ ปิดกล่องอย่างดี ปลายทางเพิ่นก็ท่ารับเลยครับ ขอนแก่น เดี๋ยวจะไปส่ง 5 โมงครึ่งแล้วครับ ถ้าไปเบิ่งอยู่ไอ้รถเลยเด้อครับเด้อ บัดนี้เด้อ ทางไอ้จังหวัดนครปฐมครับ ขอนแก่นท่ารับได้เลยครับ ส่งขึ้นรถให้เรียบร้อยเลยเด้ออาจารย์เด้อ ปลายทางท่ารับโทรศัพท์จากรถขนไก่เลยครับผม สวัสดีครับ